ไปดู SCBX กันก่อนแล้วกัน
อืม
ก็จากการประชุม สามัญผู้ถือหุ้น นะฮะเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา โดยมีพันตำรวจเอกธรรมนิธิวณิชถนอมประธานกรรมการประธานคณะกรรมการ กำกับควบคุมกลุ่ม SCBX ประธานกรรมการกิจกรรมเพื่อสังคม กรรมการบริหารและกรรมการสรรหาค่าตอบแทนและบรรษัทภิบาลเป็นประธานในที่ประชุม พร้อมด้วยคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SCBX เป็นผู้ให้ข้อมูล โดยคุณอาทิตย์เองนะฮะก็ ระบุในที่ประชุม ว่ากลุ่ม SCBX ไม่มีแผนในการซื้อหุ้นคืน ในขณะนี้ ขณะที่การบริหารจัดการในส่วนของทุน ของกลุ่มเนี่ยยังเป็นยุทธศาสตร์หลักของบริษัทที่พยายามจะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการคงแผนการจ่ายเงินปันผลในระดับสูงต่อเนื่อง โดยปัจจุบัน SCBX ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีการจ่ายปันผลสูงสุดในกลุ่มอุตสาหกรรม ขณะเดียวกันนับตั้งแต่การปรับโครงสร้างธุรกิจมาสู่การเป็น Holding Company ด้วยเป้าหมายหลักของ SCBX นั่นคือการผลักดัน อัตราส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือ Return on Equity ให้มีการเติบโตแตะระดับ 2 หลักให้ได้ ซึ่งในช่วงแรก หลังจากการเข้าสู่การเป็น Holdings ROE ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 10% ซึ่งต่างจากธุรกิจของตัวธนาคารไทยพาณิชย์เองนะฮะ ที่เติบโตสู่ระดับ 2 หลักไปแล้ว คือวันนี้มองเนี่ย SCBX เขาเป็น Holding
ครับ
แบงก์ไทยพาณิชย์เนี่ยเป็น Subsidiary ที่อยู่ใต้ นะฮะตัว Holding งั้นพอมีการ restructure โครงสร้างธุรกิจทั้งหมดของบริษัทเนี่ย ROE ของ SCBX มันปรับลงไปต่ำกว่าระดับ 10%
อืม อืม
นะซึ่งเป้าหมายหลักของเขานั่นคือการดัน ROE ของตัว Holding ให้มันขยับขึ้นไปเกินกว่า 10% ให้ได้
ครับ
นะฮะซึ่งแนวทางในการดัน ROE อย่างที่เราเคยพูดคุยกันมามันจะมีอยู่ 2 แนวทางหลักๆ 1เนี่ยนะฮะก็คือการลดจำนวนหุ้นลดตัวหารกำไร
คือการซื้อหุ้นคืน
2 ก็คือการเพิ่มกำไร
ครับ
นะมันก็ถ้ามันยังเพิ่มไม่ได้การลดตัวหาร
อืม อืม
มันก็ทำให้กำไรต่อหุ้น
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็ในที ROE มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นถ
ครับ
ูกไหมแต่แนวทางของ SCBX ไม่ใช่การลดตัวหารกำไรแนวทางของ SCBX คือการเพิ่มรายได้เพิ่มกำไร
ครับ
นะและให้ตัวปันผลเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนผลตอบแทนของผู้ถือหุ้น
อืม
ก็จะเน้นไปที่สายปันผลเป็นหลัก
ซึ่งทางด้านคุณอาทิตย์ก็มองนะฮะว่า ROE ในระยะถัดไปเนี่ยมีโอกาสแตะ 2 หลักที่ระดับ 12-13% ได้ในระยะอันใกล้นี้โดยเฉพาะการรับอานิสงส์จากธุรกิจเรือธงอย่างกลุ่ม Gen 2 หรือกลุ่มธุรกิจสินเชื่อเพื่อผู้บริโภคและบริการทางเงินดิจิทัลที่ถือว่าตอนนี้เริ่มเห็นกำไรเพิ่มมากขึ้นจากบริษัทในกลุ่มของ SCBX อย่างเช่นบริษัท CarX จำกัด
คาร์ด X
CarX จำกัดนะครับซึ่งเป็น บัตรเครดิตและก็สินเชื่อส่วนบุคคลแบบไม่มีหลักประกัน บริษัท Auto X จำกัดนะครับที่เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ แล้วก็ยังมีบริษัท มันนิกจำกัดที่เป็นสินเชื่อดิจิทัล แล้วก็ยังมีบริษัท Abacus Digital จำกัดนะครับจะเป็นสินเชื่อดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชัน Money Thunder แล้วก็ยังมีบริษัท Alpha X จำกัดที่เป็นสินเชื่อเพื่อสินค้า Luxury ด้วย ก็ถือว่าจะเป็น กลุ่ม Gen 2 ที่จะมาช่วยผลักดันให้เป้าหมายของ ROE เนี่ยไปอยู่ที่ระดับ 12-13%
คือวันนี้เจน1อย่างแบงค์เนี่ยเขาไปอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เขาเป็นมาอยู่แล้วนะฮะแต่วันนี้ด้วยแบงค์เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่อยู่ในระนาบเดียวกับบริษัทย่อยอื่นๆนะคือถ้าจะเอาแบงค์ไปดันตัวเดียวเพื่อให้
อืม
ROE ของทั้ง holding
ครับ
มันขยับขึ้นไปได้มันอาจจะไม่เพียงพอก็ต้องมาใช้พวก Gen 2 ก็คือบริษัทที่เกิดใหม่เหล่านี้ซึ่งบริษัทเกิดใหม่เหล่านี้เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ใหม่เลยสักทีเดียวนะเขาก็เป็นบริษัทที่มีรากฐานนะฮะ ที่เรียกว่าอย่างลึกอยู่มากพอสมควรอยู่แล้ว
อืม
นะมาจนถึงปัจจุบันก็เริ่มที่จะสร้างผลตอบแทนด้วยตัวเองได้เพิ่มมากขึ้นนะอย่างตัวของ CardX กับ AutoX เนี่ยโอ้โห portfolio ก็หลายเป็นแสนแสนล้านนะฮะ
ครับ
ก็ดูเริ่มที่จะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นก็น่าจะมาช่วยตัวของแบงค์เนี่ยให้ขับเคลื่อน ROE ของกลุ่มขึ้นไปให้ได้เหนือกว่านะฮะระดับ 10% ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ ส่วนอื่นๆเนี่ยนะฮะในระนาบเดียวกัน ก็คงจะเริ่มเห็นทยอยนะฮะหรือว่าทยอยเห็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นตามมาในช่วงหลังจากนี้นะฮะ โอเค SCBX อันนี้ปันผลโดดเด่นที่สุด
ครับ
ในกลุ่มสถาบันการเงิน
อืม